HOT ISSUE รู้นี่ยัง Laurence Fishburne ลืมหรือเปล่าตัวเองเคยเล่นหนัง MCU HOT ISSUE รู้นี่ยัง Laurence Fishburne คือนักแสดงคนล่าสุดนะครับที่ออกปากให้สัมภาษณ์อย่างเต็มปากเต็มคำครับว่าตัวเขาเนี่ยอยากจะร่วมงานกับ Marvel Studio เป็นที่สุดครับโดยการให้สัมภาษณ์ที่ว่านะครับคือการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดในการโปรโมทหนังเรื่อง John Wick Chapter 4 ครับโดย Laurence Fishburne ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าตัวเขาเองเป็นแฟน MCU รัก Marvel Cinematic Universe แล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมกับจักรวาล Marvel ด้วย เจ้าตัวยังย้ำอีกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแฮปปี้มากๆในฐานะแฟนคลับแล้วก็กำลังรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตสำหรับจักรวาล Marvel โดยตัวของ Laurence Fishburne บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่แอตแลนตาแล้วก็ได้ยินว่าจะมีการมาถ่ายทำกัปตันอเมริกาที่นี่ตามข่าวเนี่ยรายงานว่าเจ้าตัวมีการถูมืออย่างมันมือเพราะว่าอยากจะร่วมงานกับ Marvel ครับโดยบอกตรงๆว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับ Marvel Cinematic Universe ประเด็นก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย Laurence Fishburne เคยเล่นหนัง Marvel มาแล้วครับ เจ้าตัวเคยรับบทเป็นตัวละครเบนฟอสเตอร์ในหนัง Ant-Man and the Wasp ซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของดรแฮงค์พิมครับ ไอประเด็นนี้เนี่ยหลายคนก็เลยสงสัยว่า Laurence Fishburne อาจจะไม่ได้ลืม แต่อาจจะใช้คำพูดผิด อย่างไรก็ตามท่าทางข้อความที่เจ้าตัวพูดออกมาเนี่ยหรือว่าสื่อสารออกมาแกพูดเฉพาะตรงที่บอกว่าอยากจะมีส่วนร่วม มันดูเหมือนว่าเขาลืมครับว่าเคยเล่นหนัง Marvel Cinematic Universe มาแล้ว นั่นนำมาซึ่งกระแสการแซวแหละครับที่หลายคนออกปากว่าที่มันเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหนัง Ant-Man and the Wasp มันไม่ค่อยมีอะไรให้จดจำแม้แต่คนเล่นเองยังลืมหนังเรื่องนั้นไปเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Laurence Fishburne อาจจะมีส่วนร่วมกับหนังชุดของ Marvel จริงๆครับเพราะว่าตัวละครที่เชื่อมต่อกับตัวละครของ Laurence Fishburne โดยตรงก็คือตัวละคร Ghost ของ Hannah John Kamen กำลังจะมีบทบาทสำคัญครับแล้วก็กำลังจะกลับมาในหนังเรื่อง Thunderbolt ในส่วนเรื่องราวของ Ghost เนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นตัวละคร Bill Foster ของ Laurence Fishburne อยู่ตรงนั้นก็เป็นไปได้ครับซึ่งพูดถึง Laurence Fishburne ลืมที่ตัวเองเคยเล่นหนัง Marvel Cinematic Universe เนี่ยความจริงไม่ใช่แกคนเดียวครับมีอีกหลายคนครับที่ลืมว่าเคยทำงานให้กับ Marvel Studio ไม่ว่าจะเป็น Gwyneth Paltrow ครับที่จอห์นฟาฟโรให้สัมภาษณ์ว่าเคยทำงานกับ Gwyneth Paltrow ใน Spider-Man Homecoming จนตัว Gwyneth Paltrow เองต้องหันมาบอกว่าไม่ได้เล่นเรื่องนั้นซะหน่อยเล่นแต่ Iron Man กับ Avengers จอห์นฟาฟโรก็เลยอธิบายครับว่าผมหมายถึงฉากที่ตัวละครของ Gwyneth Paltrow Pepper Potts เตรียมร่วมงานแถลงข่าวกับโทนี่สตาร์คของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นั่นไง Gwyneth Paltrow ถึงได้ร้องอ๋อแล้วก็เปรยออกมาว่าอันนั้นมันสไปเดอร์แมนเหรออันนี้คงพูดไม่ได้ว่าลืมครับแต่ Gwyneth Paltrow ถ่ายหนังไปหลายเรื่องในช่วงเวลานั้นก็เลยไม่รู้ครับว่าตอนนั้นไอ้ฉากนั้นเนี่ยเธอถ่ายเรื่องอะไรอยู่อีกหนึ่งคนก็คือดาวตลกอังกฤษที่มีชื่อว่าคริสโอดาวนะครับที่เคยลืมเลยครับว่าเจ้าตัวเคยเล่นหนังเรื่องทอครับตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวคนหนึ่งถามถึงการไปร่วมงานกับ Marvel Studio นะครับคริสโอดาวถึงกับยอมรับว่าลืมหนังเรื่องนั้นไปเลย เจ้าตัวยังพูดในการให้สัมภาษณ์นะครับว่างงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมตัวเองต้องมาตอบคำถามเกี่ยวกับหนัง Marvel ตัวคริสโอดาวเนี่ยยังจำชื่อภาคได้นะครับแล้วเดาว่าหนังน่าจะชื่อว่า Thor Age of Ultron อะไรแบบนั้นหรือเปล่า และตัวคริสโอดาวยังพูดเอาไฮนะครับว่าตัวละครของเขาเนี่ยน่าจะกลับมามีบทบาทอีกแน่ๆแต่ยังไม่แน่ใจ แล้วก็ถามกลับไปที่นักข่าวว่าตกลงทอเนี่ยเขายังสร้างภาคต่ออีกหรือเปล่า หรือกระทั่งตัวละครสำคัญที่อยู่กับ Marvel Cinematic Universe มาตั้งแต่ต้นครับ ตัวละครที่รับบทโดยพอลเบตานีนั่นเองครับ ตัวพอลเบตานีบอกว่า Avengers คืองานที่ดีที่สุดของตัวเองในแง่ของการเป็นงานที่ง่ายและได้เงินครับ เพราะเจ้าตัวไม่ต้องแสดงครับ แค่ไปพากย์เสียงอย่างเดียวก็ได้เงินแล้ว โดยตัวนักข่าวนะครับในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยออกปากชมพอลเบตานีว่าตัวเองชอบพอลเบตานีใน Iron Man มากๆ จนการให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นนะครับเจ้าตัวพอลเบตานีเองออกปากทักท้วงครับว่าตัวเขาไม่เคยเล่นซะหน่อยเคยเล่นแต่ Avengers แล้วก็ยังยืนยันกับนักข่าวครับว่าเฮ้ย you จำคนผิดแน่ๆเลย จนกระทั่งนักข่าวต้องทวนความเพราะว่าตัวพอลเบตานีที่พากย์เสียงเป็นจาวิสคอมพิวเตอร์ของโทนี่สตาร์กไง พอลเบตานีถึงจะพอจำอะไรขึ้นมาได้บ้างครับ โดยเจ้าตัวอธิบายถึงการทำงานในสมัย Iron Man ว่าเขาแค่เข้าไปอ่านประโยคต่างๆ ตามบท แค่พากย์ละประมาณ 30 นาทีก็เสร็จกลับบ้านแล้ว แทบจะไม่รู้เลยครับว่าตัวเองเนี่ยไปทำอะไร โดยเจ้าตัวยอมรับนะครับว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเขาดูหนังมาเวลน้อยมาก หรืออาจจะเรียกว่าไม่ได้ดูเลยก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าหนัง Marvel Cinematic Universe เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง โดยส่วนตัวเนี่ยเจ้าตัวชอบ Star Wars หรือว่า Indiana Jones อะไรพวกนั้นมากกว่าครับ จนกระทั่งในซีรีส์ WandaVision ที่ตัวเขาเนี่ยมีบทบาทค่อนข้างเยอะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ชอบขึ้นมานะครับแต่รู้สึกว่าเพื่อการทำงานก็เลยจำเป็นจะต้องกลับไปดูหนังพวกนั้นบ้างแล้ว ก็เลยมานั่งไล่ดูทีละเรื่องทีละเรื่องก่อนจะพบว่าเฮ้ยสนุกนี่ว่า หลังจากนั้นเวลาต้องมาโปรโมทหนังพวกนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกโอเคขึ้น แล้วก็เพิ่งจะเริ่มภูมิใจกับผลงานของตัวเองกับ Marvel ก็ตอนนี้เนี่ยแหละครับ และนี่แหละครับ เรื่องราวของ Laurence Fishburne กับนักแสดงอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เคยลืมว่าเคยร่วมงานกับ Marvel Cinematic Universe จักรวาลที่หลายคนพูดนักพูดหนาว่าใหญ่ที่สุดในวงการภาพยนตร์ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ และนี่แหละครับทั้งหมดของ Hot Issue รู้นี่ยังในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้าจะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool.